ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft ช้าง แล้วก็ผมจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ โดยอัปเดตนิ้วก็ไปดูกันเอาเองนะ เช่นเดิมครับผมจะวาร์ปด้านหลังครับ ก็ถามว่ามันเป็นอันนี้มันคืออะไรอย่าไปสนใจมันเถอะมันแค่ texture เฉย ซึ่งผมก็กำลังจะมีแผน ซึ่งที่สาเหตุมาเปิดเอาชีวิตรอดกันอย่างนี้เพราะว่า มันก็มีเหตุหนึ่งอยู่นะ ก็คือ ผมทำมาเพื่อความบันเทิงแค่นี้อย่าไปใส่ใจโอเคมาตัดไม้ด้วยมือเปล่ากัน โอเคก็ตัดไปเลย โอเคครับหลังจากที่ตัดต้นไม้ไป2ต้นแล้วเราก็จะมาคราฟของก่อน แป๊บขยับไม่ได้ ครับดูความเร็วประมาณนี้แล้วก็ตัวคราฟ ไม้ ประมาณนี้ เรามาวางของก่อน ครับอะไรดีที่ขุดก่อน ขวาน มา เราไปปล้นหินข้างๆก่อนแต่ก่อนอื่นเราจะไปพกไม้ก่อน สปริงไปด้วย โอเคหลังจากที่ผมไปตัดต้นไม้มาแล้วเราก็จะมาขุดหินกันผมไม่สามารถเลย ก็เดิมครับตัด โอเคหลังจากที่ไปขุดหินมาก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับจนใกล้จะพังแล้วโอเคเรามาดูของกันหิน27เหรอ ไม่พอว่ะ ขุดอีก โอเคพอละ โอเคเก็บข้ามเมื่อกี้ โอเคก็มันหิวแล้วล่ะได้เวลาแล้ว คือจริงๆใช้ขวานในเวอร์ชันนี้บางคนบอกก็แรงมันก็ไม่แรงหรอก มันไม่ได้แรงมากครับ มันมาโอ้ยเชี่ยมาลืมว่าเป็นหมา กูลืมว่าเป็นหมา มานี่เลยโอเค ได้เวลาไปลุย ผมจะสร้างบ้านตรงแถวๆไหนดี แถวๆนู่นอาจ เอาตกอีก วางไม้ช่างมันเลย มีไม้เยอะโอเคเรา ฐานกันผมหาที่ถิ่นฐานก่อน ตรงนู่นโอเค เดิน โอเคเราก็จะมาทางถิ่นฐานตรงบริเวณนี้กันก่อนอื่นเราวางหุงข้าง จะสร้างบ้านแบบ ปกตินะครับ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าหิวแล้ว นั่นแหละว่าทำไมเราถึงต้องตุนของไว้ จากนั้นผมก็วาง sapling โอเค โอ้ตอนนี้ผมต้องการบ้านอยู่ด่วนละ โอเค ถ้า ไม้ โอเคค่ะฆ่าไปเลย โอเค ก็ กลับมาแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้ เอ้ย ไม่ออกวะ ทำไม ตัดยาวแน่ เอา ตัดช่วงนี้ไป โอเค หลังจากที่เราไปสร้างบ้านกันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการอุ่นอาหารติดไฟอะไรรอบๆบ้าน ซึ่งผมก็รู้สึกว่า มัน ได้ขุดหินก่อน โอเค ไปกลับบ้าน เข้าบ้าน โอเค ผมก็ทำการปิดประตู แล้วก็จะเตรียม หลายอย่างไว้ นะ โอเค เอาบล็อกมาก่อน ตัวอะไรเข้ามา กินข้าวเสร็จแล้วก็อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรทำ ทำไฟก่อน โอ้ ได้มาแล้วอัปเกรดอุปกรณ์ โอเค จัดแจงอุปกรณ์ เอาละตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาครบแล้ว นี่คืออะไรวะ ไม้ ที่ขุดดิน ครบ โอเค มาดูประตูดิว่าตอนนี้ดึกยัง เหมือนใกล้ดึกแล้ว โอเค ตัดไปเลย โอเค ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ได้รับขอบตะวันไปแล้ว โอเค ซึ่งเอาบังกาเวล โอเค ทีนี้ผมจะมาฟาร์มกาเวลกันก็เวลา หูได้กาเวลแล้วได้2อันเลยวะ มาทำต่อหน้าคลิปเลยมันจะได้ออก เมื่อไหร่มันจะออกนะตอนอัด พูดปุ๊บก็มาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวมันดูกลางคืนแบบ มีเพชรพูดอีกแล้วใช่ไหมโอเค easy อยู่ โอเค ผมคิดว่าจะทนเหมืองไหมก็ ตรงนี้เป็นกราเวลนะ โอเค โอเค ก็จะรอแล้วกัน เดี๋ยวจะตัดไปแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมัน ภาพมันอาจจะไม่ดี โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะขอแยกตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เร่งความเร็ว แล้วจะได้ดูคลิปว่ามันมีอะไรบ้างก็ ตัดไปแล้วกันครับ นี่คือช่วงที่ผมลงเหมืองจนกว่าจะเช้านะคะ โอเคนะ โอเคก็ ครับวันนี้ก็มาปิดคลิปกันแล้วนะครับ ก็ โอ้เอาชีวิตรอดกันยาวนานเลยครับ ก็อันนี้เป็น part แรกนะครับ ก็ part แรกก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต news ตอนคลิปหน้าๆกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำด้วยสวัสดี บาย สวัสดีครับ